จะงอยหล่อมาก
อ๋อเขาอยู่ที่หน้าตาไม่อยู่ที่จะงอยของเรา ขอบคุณ
ตลกไปอีก
ผมคิดถึงคุณสุดหัวใจ
ให้น้อง 300 ให้พี่ใหญ่200นะคะขอบคุณนะคะแม่ยาย่านะคะ
เห็นเป็นไลฟ์สด TikTok อยู่
จะไลฟ์สด TikTok ด้วยเหรอ พี่ใหญ่เหรอ
ครั้งแรกที่ไลฟ์
ครั้งแรกนะ
ลูกสาวบังคับด้วยแล้วไลอันเข้าไปใน TikTok ผมไอ้ลูกสาวผมก็ต้องใช้ลูกสาวอ่านคอมเมนต์
เพราะตาไม่เห็น
ผมก็คิดว่าเป็นแฟนคลับของไรอัน เจ้านี่มาบอกของแท้
ของแท้
เปย์เข้าไปเปย์เข้าไปเปย์
ขอบคุณมากนะครับสำหรับเงิน
ครับ
1,500 บาทที่ โอนมาให้ผม
ขอบคุณครับเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ นึกไม่ออกว่าโอนเมื่อไหร่
นึกดีๆไปกดผิดเปล่า
1,500อะไร เลขมันกลมๆแปลกๆ150
150
150
พี่อยู่105แม่พี่ให้อีกแล้วพี่พูดดีแล้วด้วย
เขาพูดดูดีแล้วนะยังจะให้เขาเฉลยอีก
อันนี้กุหลาบปลอมนี่
รู้ทำไมกุหลาบปลอมรู้ได้ไง
นั่งเอามือจิ้มหนามไม่ทิ่มนะพี่
แม่เขารักเรากลัวเราเจ็บเขาออกให้แล้ว
แม่เด็ดจากไหนมานั่นน่ะเด็ดจากข้างๆมานะ
เอามาเองเอามาเอง
เอามาเอง เอาเชื่อก็ได้ ทำอะไรต่อครับเนี่ย
วันนี้เดี๋ยวเป็นวันพรุ่งนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของแม่อัง
ครับ ครับ
ตอนนี้ก็
เขาจะมีพิธีการก่อนนะคะเป่าเค้กนะคะ
จะมีการ เป่าเทียน นะครับพรรษาอันนี้
ไม่ใช่ วันเกิด
วันเกิดเราเล็กหน่อย
เล็กหน่อย
เดี๋ยวก็ตอนนี้ก็ต้อง วันเกิดก็ต้องเชิญเจ้าของวันเกิดที่มา
เชิญครับเชิญ
เชิญค่ะ
เรียนเชิญแม่อังครับแล้วก็
เชิญครับ
พ่อต่ายด้วย
เชิญครับ
แล้วก็รวมถึงม้าด้วยนะครับเรียนเชิญม้าด้วยนะฮะ
เชิญมาได้ครับ
มาครับเรียนเชิญครับ ขึ้นข้างบนใช่ไหมครับ
ไปอย่างสวยงามนะคะ ไปอย่างสวยงาม
ลองหลบตรงนี้ โอ้ ดูดิใช้ให้ไรอันยกโต๊ะซะอย่างนั้นเอา
ใส่ไปเลยลูก ไว้เลย ใช้มุมกว้างดีกว่านะคะทุกคนจะได้เห็นนะคะเพราะว่าคนจะขึ้นเวทีกันเยอะนะคะเห็นไกลๆอยู่เนาะ
ไปเช็คอยู่นี่ครับโอเค
เดี๋ยวไม่งั้นเห็นไม่ครบทุกคนนะคะ
งั้นจุดแล้ว
ให้เลย
จุดครับ
ผมไม่ดูดบุหรี่
ไม่ใช่ งั้นไม่ดูดบุหรี่ดีแล้วครับเพราะเอิญว่าการเป่าจุดเทียนเนี่ยก็ต้องมีการมีไฟแช็กพอดีผมดูดมาเอาติดมาด้วย
ค่าข้าวต้มมัดแม่เบน500นะจ๊ะขอบคุณนะคะ พี่ติ๊กดูอยู่ไหมพี่ติ๊กดูอยู่ไหมคะ
ดูเขารักกันดีนะครอบครัวนั้นเนาะ
กล้องเยอะไงกล้องเยอะ
เชิญมาเลยครับเชิญมาบนเวทีครับเชิญครับ
3 ทุ่มแล้วนะคะ
มาเลยครับมาเลยครับครูด้วยก็ได้ครับมาเลย
นี่กั้นหายใจอยู่นะ
อะไรนะ
กลัวเทียนดับกั้นหายใจอยู่
กั้นหายใจอยู่เป็นคนที่กั้นหายใจได้นานมาก เดี๋ยวก่อนครับตอนนี้ตบมือให้กับพ่อและแม่ด้วยนะครับและรวมถึงมาด้วย และครูด้วยนะครับผม
พื้นที่เวทีก็จะกว้างขวางนิดนึง ต้องขออภัยด้วยจะเดินเมื่อยกันนิดนึง
เอาละครับเดี๋ยวเราจะช่วยกันร้องเพลงนะครับ Happy Birthday ปรบมือตามจังหวะช่วยกันร้องครับผม
พี่บี 200 นะคะ ขอบคุณนะคะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
อ๋อเด็กๆไม่มาเลยแม่
Happy birthday to you.
เด็กๆไปโรงเรียนนะคะ ไม่มานะคะ
แม่อังดับเทียนครับดับเทียนชัยครับแม่ครับ
ดับเทียน
3 วันก็ไม่ดับแล้วครับผม
ทรายมานั่งนี่แป๊บ
เนี่ย
ทรายนั่งดูแล้วทรายจดค่าข้าวต้มมัดให้น้ำตาลแป๊บนึงฮะ
อ๋อเป็นนางงามต้องแบบ อีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดครับ
ดูแล้วถ้าใครให้ค่าข้าวต้มมัดจดถึงไหนแล้วไม่ยังไม่มีใครให้ถ้ามีตัวเลขให้อะไรเงี้ย
ยกไปเก็บครับ ปรบมือด้วยครับผม
โอนแล้วขอบคุณนะคะ เดี๋ยวหนูไป
ตอนนี้ก็
เดี๋ยวให้ทรายดู
จะให้ มาร์คแล้วก็คุณครูนะครับรวมถึงคู่ชีวิต นะครับ ทุกคนครับ อย่าเพิ่งเก็บพรมแดงตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวคู่บ่าวสาวเขาจะตัดเค้กแล้ว นี่
ต้องไม่แหวนบุกอะไรมา เครียดต่อยกับแฟนป่ะ
ช่างสังเกต เป็นธรรมดาของสตรีไทย แต่งงานครั้งใดเวลาจับไม่ว่าจะเป็นการใส่บาตรอะไรก็แล้วแต่ มือจะต้องอยู่เหนือผู้ชายกันไว้ ถือว่าเป็นการข่ม
ตัดอย่างนั้นนะ
โอ้
เอาไงดี
เราจะค้างไว้นะครับแล้วก็บันทึกภาพเอาไว้นะครับผมแบบ slow motion ตอนนี้ทั้งคุณพ่อและคุณแม่จะตัดเค้กแบบ slow motion ตึ๊ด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  พ่อแม่จะทำอะไรไม่รู้แต่ลูกงงมาก นะครับถือว่าเป็นพิธีกันแล้วกันตอนนี้ให้มาร์คนะครับแล้วก็รวมถึงคุณครูนะครับแล้วก็คุณพ่อด้วยร่วมอวยพรกันครับผม
คือมาร์คก็ ขออวยพรให้ แม่อังแล้วก็ป๋าต่าย ล่วงหน้าพรุ่งนี้เป็นวันเกิดของแม่อังวันที่31กรกฎาคมเป็นวันเกิดของป๋าต่ายนะคะขอให้ทั้งสองท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงอยู่กับลูกไปนานๆดูความเจริญของลูกนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครูเกศก็ขออวยพรให้ แม่อังพ่อต่าย มีความสุขมีสุขภาพที่แข็งแรงอยู่เป็นร่มโพร่มไทรให้ลูกชายตลอดไป
เหมือนรู้นะปาไม่อยู่เงียบกิ๊บ
แล้วก็
ตั้งใจเขียนแล้วนะค่าข้าวต้มมัดอะ
ตอนนี้
ตั้งใจเขียนมาก
ตื้นตันใจเนาะ
ไม่มีเลย
ปีที่อยู่โคราชจำได้ว่าเป็นวันเกิดพ่อต่ายตอนนั้นไรอันเอ็กซเรย์หน้าบวม เนาะเรา Happy Birthday ที่โคราช ตอนนั้นก็มีความสุขตอนนั้นเพิ่งเริ่มต้นเนาะ ตอนนี้มาถึงวันนี้ก็ดีใจเนาะมาถึงวันเกิดทุกครั้งทุกคนมารวมกันได้ก็เพราะไรอันเป็นกาวใจนะ พวกเรา ไม่เคยรู้จักกันเลยก็เริ่มมารู้จักกันแต่ครูเกศก็รู้จักไรอันตั้งแต่เด็กๆแล้วแล้วก็ คือพ่อกับแม่เหมือนเดิมเลยค่ะ สิบกว่าปีแล้วมั้ง สวยเหมือนเดิมตั้งแต่ไรอันอายุ5 ขวบจนตอนนี้ไรอัน ทำได้เด็กมาก
เสียงใคร
51
ไม่บอกหรอก
หลายปีแต่พ่อกับแม่ก็ยังเหมือนเดิมเลยค่ะ
เสียงใคร ไม่บอกค่ะ
มีคนถามว่าพ่อไปไหน
ก็จะเอาไปซื้อหวย
น้ำปลาไปธุระ
เสียใจด้วยนะไม่ได้3ตัวบนนะครับ
น้ำปลาไป
ยังแค่2 หลักอยู่
ทำธุระแป๊บหนึ่งนะคะ ให้ค่าข้าวต้มมัดได้เลย นั่งจดอยู่
ในโอกาสนี้ก็
เสียงใครมีคนถามว่าเสียงใคร
ขออวยพรเหมือนเดิมเลยค่ะมีความสุขสุขภาพแข็งแรงเหมือนเดิมเลยค่ะทุกวันนี้พ่อต่ายกับแม่อังหน้าตาก็ยังเหมือนเดิมที่ครูเก๋เคยเจอไรอันเด็กๆก็ตอนนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะไม่ใช่งั้นนะ
เสียงสวยใช่ไหมล่ะ เสียงสวย เสียงก็จะสวยเหมือนหน้าตานี่แหละ โหนขำ
ทุกอย่างเหมือนเดิม
โหนขำ
ครับปรบมือกับคุณครูด้วยครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะต่อไปนะคะ
โอเค
ก่อน
น้องไลอันนะคะเขามีเซอร์ไพรส์คุณแม่นะคะ
จะ
แม่อย่าร้องไห้นะ
ขอบคุณครับ
อย่าบอกนะครับว่าเป็นเค้กที่เล็กกว่าก้อนนี้
แม่ตกใจ
ใกล้เลยตกเลย
แม่ตกใจ
ดีนะอุทานเพราะ
เมื่อกี้เบาๆเบา
เป็นความน่ารักของน้องไรอันนะคะ เมื่อวานนะคะโทรบอกน้าปาให้ไปซื้อให้หน่อยอยากเซอร์ไพรส์ให้คุณแม่วันเกิดนะคะ
น่ารัก โอ้ ยน่ารัก
น้าปาถามซื้ออะไรบอกซื้อทองคำแท่งให้คุณแม่หน่อยครับ ทองคำแท่งหนักเท่าไหร่ทาย
20 บาท
เกินไปนะ20 บาท
อันบอกหนูต้องเก็บเงินอีกเยอะเลยนะ
ฝาไว้ก่อน
ฝากไว้ก่อน ทองคำแท่งหนัก5 บาทค่ะ เป็นความน่ารักนะคะหนูนี่รับโทรศัพท์น้องนี่หนูน้ำตาแทบร่วงเลยแบบ
น่ารักอ่ะ
เด็กน่ารักมาก
คือเมื่อวานไปเดินห้างแล้วทีนี้ทั้งตัวมีแค่โทรศัพท์เครื่องเดียว
น่ารักทองค่ะ ทองซื้อน้องฝากน้าปลาซื้อทองมาเซอร์ไพรส์แม่อัง
เพราะว่าทิ้งทุกอย่างบนรถหมดเลยทีนี้เดินไปก็ ว่าจะซื้อทองให้แม่ทีนี้ไปปุ๊บบอกว่าต้องเป็นเงินสด
5บาท ทองก้อนค่ะ
เราไปกดตังค์ก็ไม่มีบัตรไงต้องกดเงินแบบไม่ใช้บัตรมันได้แค่
ทองคำแท่ง
50,000เองมั้ง
5 บาท
ทีนี้ก็ ยังไม่ได้ก็คือว่าจะซื้อกระเป๋าแล้วเดินไปกระเป๋าหาร้านกระเป๋าไม่เจอ ก็เลยคิดว่า เออ แม่ก็ไม่ชอบอะไรมากนะชีวิตนี้ก็จะมีแค่เงินกับทอง
เงินกับทอง
ก็เลยว่าซื้อทองให้แม่ดีกว่า
น้องน่ารักค่ะ
เป็นเงิน ซึ่งหนูก็เป็นเงินเก็บหนูด้วยอย่างนี้ก็เลยอยากให้แม่ในวันเกิดนี้ครับก็อยากจะบอกให้ว่ารักแม่ทุกๆวันครับไม่ว่าแม่จะแก่ลงกี่ปีกี่ปี แม่จะอายุมากขึ้นกี่ปีกี่ปีนะครับแม่ก็ยังดูสวยเหมือนเดิมครับอยากจะบอกว่า
น่ารัก
จักรวาลของใครจะมีดวงดาวกี่ร้อยดวงก็ตามแต่จักรวาลผมมีแค่ป๋ากับแม่และครอบครัว
โอ้
ตบมือดังๆสักครั้งหนึ่งครับกับคำเมื่อสักครู่นี้ นี่คือครอบครัวที่น่ารัก
น่ารักที่สุด
ตอนนี้ก่อนจะเป็นคุณแม่ขอเป็นคู่ชีวิตของคุณแม่ก่อนที่
อ้าว ขอค่ะ
จะมีอะไรให้กล่าว
มาแล้วมาแล้วนะปามาแล้ว
นะครับให้กับแม่อังครับผม
ไปแล้วนะคนเสียงสวยไปก่อนนะคะ
เชิญพ่อต่ายครับ
เสียงสวย
ก็สวัสดีทุกท่านนะครับผม
คนเสียงสวยได้ตังค์ไหมจ๊ะ
ไม่ได้สักบาทเลย เนี่ย
น้องน่ารักมากนะคะทุกคน เมื่อวานน้าปาพาพี่ไผ่ไปโรงพยาบาลนะคะ แล้วกำลังออกจากโรงพยาบาลและอันโทรมา
ฮะ
ถ้าแลอันโทรมาเนี่ยหนูตกใจเพราะว่าถ้าไม่มีธุระหนูไม่เคยคุยกันนะคะ
ขอให้มีความสุข
หนูกลัวว่าจะมีเรื่องอะไรที่มันไม่ใช่เรื่องดีไง หนูก็เลยแบบตั้งใจฟังเลยน้าปาน้าปายุ่งหนูหรือเปล่าน้าปาหนูจะให้น้าปาไปซื้อทองให้บอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลย
มีความสุขมาก
โอ้โห หนูนี่ ปลื้มนะคะ ตื้นตันใจมากๆเลยนะคะ
นี่ครับเป็นความน่ารัก
ชื่นใจนะคะ ชื่นใจมากเลยค่ะ
ขอบคุณครับผม
ปรบมือกับพ่อต่ายครับผม นี่
น่ารักนะคะ เป็นภาพที่น่ารักมากเลยนะคะ
แค่ไว้ใช่ไหมแค่นี้เหรอ
เป็นภาพที่น่ารัก
พูดอะไรออกไปอ่ะ
น่ารักจริงๆนะคะ หนูรับประกันเลยว่าใครรักไรอันนะคะ
อืม
ไม่มีผิดหวังแน่นอนนะคะ
อ่า ไอ้ต่อไอ้ตั้มซันเดี๋ยววันนี้ไปนอนด้วยนะ
หนู รักมา <laughs> หนูรักมานาน
บ้าน บ้านไม่ค่อยน่าอยู่แล้ววันนี้
หลายปีแล้วนะคะ หนูไม่เคยที่จะเสียใจในการที่ได้ติดตามน้องไรอันเลยนะคะ
รู้สึกว่าน่าจะมีอะไรรบกวนหู
เขาคงไม่ได้บ่นกันแล้วตอนกลางคืนหรอกมั้ง
มันจะ มันซ้อมเพลงไงซ้อมอยู่
อย่าบอกนะว่าซ้อมเพลงคันหู
หนูลืม
ใช่
เรื่องหนึ่ง
โอ้ตายตายครับโอเคครับก็วันเกิดแม่ก็ขอให้แม่ความสุขมากๆครับรักแม่ทุกวันครับ
ครับผม เอาตอนนี้นะครับก่อนที่จะจบตรงนี้ คุณแม่กล่าวสักนิดหนึ่งครับ
ขอบคุณเจ้าภาพงานวันนี้นะคะ ขอบคุณมาก ขอบคุณคุณเอก ขอบคุณคุณบางกะปิ แล้วก็ขอบคุณครอบครัวใหญ่ของไรอันทุกๆคนนะคะ รู้สึกตื่นเต้นทุกปี แล้วก็ตื้นตันใจทุกปีนะคะ ที่แบบ ทุกท่านจัดงานวันเกิดให้ ปีนี้ปีที่2หรือ3เนาะที่ได้จัดให้กันเนาะ หนูรู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ขอให้พรดีๆนะคะ กลับไปหา ครอบครัวใหญ่ของไรอันทุกคนเลยนะคะ ที่ตื่นเต้นที่สุดคือนี้ หนูขอบคุณจากใจเลยค่ะ ขอบคุณจริงๆ หนูไม่รู้จะพูดอะไรเลยค่ะ ขอบคุณที่เป็นลมใต้ปีกให้ไรอันนะคะ และขอให้รักและก็เอ็นดูไรอันตลอดไปนะคะ รักทุกคนนะคะ
ปรบมือดังๆครับผม
แล้วก็เดี๋ยว ป๋าจะมีเซอร์ไพรส์ร้องเพลงให้แม่ฟังด้วย
ครับ
นะครับซึ่งตอนนี้กำลังหาไฟล์เพลงอยู่หาไม่เจอ ครับ
เหรอ งั้นเชิญมาและคุณครูครับพักผ่อนนะครับแล้วก็ไปนั่งทานอาหารนะครับขอบคุณมากๆเดี๋ยว
ขอบคุณครับพี่เก่ง ครับ